ดูปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรี เก่าเป็นร้อยปีเลยนะครับ 150-60 ปี ของแท้เลยนะครับ ดูรอยกระเทาะออกสิครับ หลังแบบนะครับ ไม่ได้ถ่ายเอา ออกจากกรอบเพราะว่า ใส่กรอบแล้ว กันน้ำเลย ถ้าเอาออกกับน้ำก็จะเข้านะครับ วันนี้ฝนจะตกมืดๆ ถ้าจะไปถ่ายข้างนอกก็เสียงรบกวน โทรศัพท์ก็ไม่ชัดเจนเลยถ่ายเวลาไหนก็เป็นไปทั่วไปหมด เอาดีไม่ได้ ถ่าย มั่วไปหมดเลย หลังแบบนะครับ ดูสิ หลังแบบ ข้างหลังก็กระเทาะออกมั่งนะครับ ลงรักจุ่มรัก สวยงามจริงๆนะครับ ลงรักลงทองนะครับทองเก่า ลงรักดำ
โอ๊ต โอ๊ต มันมองเลยยืมสูงยายตาหน้าบ่
โทรศัพท์มันไม่ชัดเจนนะครับ ถ่าย ในบ้านด้วยแล้วมืดด้วย เดี๋ยวจะ ถ่ายได้ชัดๆเดี๋ยวจะลบคลิปนี้ออก ถ่ายใหม่ คมชัดดีเหมือนกันนะครับ แต่มันมองไม่เห็น ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ